สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูกบที่พร้อมไข่นะครับ เพราะว่าบรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าไม่มีแดดเลยครับ ท้องฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝน เสียงฟ้าร้องก็มาแล้ว คิดว่าคืนนี้น่าจะตกครับ ท้องฟ้ามืดตึ๊บมาแล้ว ร้อนมาหลายวัน วันนี้อากาศดีหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมาดูพ่อแม่พันธุ์กบเลยครับ ผมจะให้ดูกบตัวผู้ก่อนครับ ว่า กบแบบไหนที่พร้อมลงทับลงไข่ได้ ตัวผู้จะเล็กครับ อยู่บ่อนี้มีทั้งตัวผู้ตัวเมียรวมกันหมดครับ นี่ก็บ่อผมก็อยู่ใกล้ต้นมะขาม ก็มีใบมะขามร่วงมาใส่เพิ่งล้าง เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูครับว่ากบตัวผู้ ผมจะเลือกเฉพาะตัวไหนที่สมบูรณ์ครับ นี่ครับ ตัวนี้ตัวผู้ครับ ตัวผู้ครับ ตัวนี้ตัวผู้คางจะดำครับ ก็พร้อมไข่ ตัวนี้คือกบตัวเมียนี่ ก็ยังไม่ไข่แก่เท่าไหร่ครับ เพราะว่าไข่ยังอ่อนอยู่ ตัวนี้ก็ตัวผู้ครับ ตัวผู้คางจะดำครับ ก็ผมเก็บพ่อแม่พันธุ์ไว้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นกบป่าครับ กบป่าประมาณ 50% ที่เก็บไว้อยู่ในนี้ครับ เพราะว่าผมต้องการให้กบแข็งแรง ตัวนี้ตัวผู้ครับ ตัวผู้เป็นกบป่า ตัวนี้คางดำครับ กบป่า 100% ครับ ตัวผู้เราเก็บไว้แบบไหนก็ได้ครับ ตัวผู้ไม่ต้องไปเก็บไว้ดี ตัวผู้ นี่ก็ตัวผู้ครับ พร้อมขายได้แล้ว ตัวนี้ก็พร้อมไข่ ตัวเมีย ตัวนี้ก็ตัวเมียเหมือนกันครับ ตัวผู้ตัวเมียน่าจะอากาศร้อนจัดๆน่าจะพร้อมกันหมด พร้อมไข่ได้แล้ว ผมต้องรีบเอาลงไข่ครับ อย่างนั้นฝนตกมาคืนนี้ มันจะไข่ทิ้งครับ ตัวนี้กบป่าครับ ตัวนี้คือตัวเมียครับ พร้อมไข่แล้วครับ ตัวนี้ก็ น่าจะพร้อมไข่ท้องใหญ่ ผมไม่มีบ่อเก็บครับเลยมารวมกัน เพราะว่าคืนนี้ผมต้องเอาลงครับ ถ้าฝนตกมาไข่ทิ้งแน่นอน เพราะว่าผมทำบ่อยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เดี๋ยวไปดู ตัวเมียที่ผมเก็บไว้ ที่ไข่ แล้วครับ ผมก็ เก็บไว้อย่างดีครับ ผมต้องเอา ของปิดไว้ เพราะว่าอย่างนั้นโดนฝนมันจะไข่ทิ้ง ตัวนี้คือ พร้อมไข่ได้ 100% ครับ ไข่ใหญ่แล้วแก่แล้ว ทำไมผมถึงเอามาเก็บไว้ครับ เพราะว่าให้อากาศมัน ยิ่งร้อนไข่ยิ่งสุกเร็ว ถ้า กบไม่พร้อม ถ้าเราเอาไข่ ไข่มันจะไม่ฟักมันจะเน่าครับ เนี่ยพร้อมไข่หมดเลย บ่อนี้ก็พร้อมไข่ได้ท้องใหญ่ ผมก็เก็บไว้ในนี้ครับ ก็3 วันล้างครั้งหนึ่งให้อาหาร ไม่ใช่ขังไว้น้ำเน่า จะตายครับ ผมก็เก็บไว้3ถัง ถ้าฝนตกคืนนี้ผมก็จะเอาลง ก็เตรียมตัวเอาลงได้ ถ้าโดนฝนไข่ทิ้งเสียดาย นี่ครับ ของใหญ่เลยครับ ไข่เต็มท้องแน่นอนครับ เอาลงแบบไหนก็ไข่ครับ แบบเนี้ย สมบูรณ์ครับ บ่อนี้บ่อตัวผู้ครับที่ผมถ่ายให้ดูครับ ตัวเมียด้วยปนกัน เดี๋ยวไปดูลูกออสที่ผมเอาลง ไข่มาน่าจะ1 อาทิตย์แล้วนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูช่วง เป็นลูกออสเล็กๆ ผม ถ่ายให้เพื่อนๆดูช่วง เป็นไข่ นี่ครับ เพื่อนๆที่ คลิปสุดที่แล้วครับ ที่ไข่เยอะเต็มบ่อ ตอนนี้เป็นลูกออสหมดแล้วครับ โตแล้วนะครับ แป๊บเดียวเอง เยอะมากด้วย ไม่ค่อยตายครับ ตั้งแต่ลงไข่ฝนยังไม่ตกเลย น้ำปอดแป๊ดปอดแป๊ดอยู่ครับ บ่อนี้ที่จับออกไปแล้วครับ เพราะว่าคนที่เขาจองเขามาเอา 3 วันที่แล้ว ผมก็จับไป ตอนนี้ผมก็จะล้างใหม่เพาะใหม่ ไม่มีแล้วครับ บ่อว่าง ตัวนี้ก็อีกบ่อหนึ่งก็มีขาแล้ว ตัวนี้ผมจะเก็บไว้ทำพันธุ์ปีหน้าครับ ชุดนี้ผมจะไม่ขายครับ เดี๋ยวมาดูบ่อที่ผมจะให้ไข่คืนนี้ ถ้าฝนตก นี่ครับ ผมล้างไว้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวผมจะล้างแล้วก็เอาน้ำใส่ คืนนี้ถ้าฝนตกผมก็เอาลงให้ไข่เลยครับ เดี๋ยวถ้าเอาลงไข่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งครับ ว่า กบร้องเต็มเลยครับ เพราะว่าได้น้ำใหม่ เมื่อเช้าผมล้างบ่อ เสียงร้องเต็มเลยครับ ร้องเต็มเลยครับ แสดงว่าพร้อมเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมทับกันแล้ว คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งว่าผมจะเอาลงไหมคืนนี้ ถ้าลงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูครับ เรื่อยๆครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูใหม่นะครับ สวัสดีครับ